ใช่ เพราะว่ามันมีเขียน <laughs> โอเค วันนี้เราจะเรียนเรื่องครอบครัวของฉันนะคะ ก็คือเราซื้ออาจจะให้เด็กๆอ่ะ
ครับ
เราซื้อจะให้เด็กๆบอกว่าครอบครัวของเรามีใครบ้าง ครอบครัวในที่นี้ก็คือ คนที่อยู่กับเราตอนเนี้ยมีใครบ้าง ที่บ้านนะคนที่อยู่กับเราที่บ้านตอนนี้มีใครบ้าง นี่ก็คือคำถามเขาก็คือ你家有些什么人你家有些什么人
เฉินมาเหริน
พอเราถามจบ พอเราแบบเขียนคำศัพท์ครบทุกคำเราจะไล่ถามนะว่า ที่บ้านของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้าง ให้เราเขียนลงไปในสมุดด้วย เขียนประโยคนี้ก่อนลูกคือคำถามนะ
ครูรูปตัวการ์ตูนขึ้นมาด้วยเหรอครับครู
ฮะ
ครูเอาการ์ตูนใส่ด้วยเหรอครับครู
ใช่ค่ะ ดูซิเราซื้อตั้งใจทำสไลด์ขนาดไหน
ครับ
โอ้โห
เอาสมุดมาบ้านย่า
อะไรนะคะ
ไม่ได้เอาสมุดมาบ้านย่าครับ
อ๋อไม่ได้เอาสมุดมาบ้านย่า มีสมุดอย่างอื่นไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีงั้นก็จำคำศัพท์ไว้ก็ได้ จำไม่กี่คำหรอกลูก ถ้าเราซื้อถามว่า你家有些什么人ก็ตอบ
บิ๊ก
ถ้าสมมติบ้านเราอยู่กับคุณย่าก็อยู่กับไหว้กงไหว้ผัวจำได้ไหมสัก 2-3 คำเขียนใส่กระดาษเล็กๆไว้ก็ได้
โอเคครับ
นั่นแหละ โอเค จดไว้คำถามนี้จดไว้ลูก เราซื้ออาจจะสอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงครูผมเพิ่งเข้ามา
ครับ เราซื้อก็เพิ่งเริ่มสอนค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ 5/3มากี่คนแล้วเนี่ย
น่าจะสามคนครับครูผมไม่รู้
3
ผมไม่รู้ หนึ่งคน
5/3 5/3บิ๊กมีบิ๊กกับเจิงเปิงนะคะ
สองคน
5/3ใครยังไม่มีชื่อนอกจากบิ๊กกับเจิงเปิงบ้าง
ผมไปวิ่งป3/3เหรอ
มีไหม
ครูโตโน่ครับ53ครู
5/3ไม่มีเพิ่มเลยเหรอลูก
โตโน่ครู
มีค่ะมีณัฐพัฒน์บดินทร์ค่ะ
ตอนชื่อเล่นอะไรคะ
ชื่อเล่นว่าเปียวค่ะ
ครับพี่พงษ์นะครับครู
เปียว
มีบิ๊กมีโตโน่
โตโน่ บิ๊กโตโน่เปียวเจิงเปิ
ใช่ค่ะ
วิวด้วย
ง
มีคุณเบียร์ดีคุณเบียร์คุณวิว
โอ้ย
มีครูวิวค่ะ
ครูวิวนะคะ 5/3โอเค
ใช่ค่ะตามให้แล้วค่ะ
เออคนเยอะขึ้นเลยเนาะตั้ง5คนรวมครูวิวด้วย
เดี๋ยว <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะตามเด็กให้อยู่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวอัดคลิปไว้แล้วค่ะ ถ้าตามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ให้เด็กๆไปดูคลิปแล้วก็ทำการบ้านส่งเนาะ
จ้า
โอเค ต่อมา5/2มีเลิฟเลิฟยาโนวิทเข้าฟ่างมัดหมี่นะคะ ไปอีก มีไหมมีไหม5/1มีอีกไหม5/1ไม่มีอีกแล้วเหรอลูก มีทิวกับเจียไตสองคนนะ5/1
ครับ
ขออนุญาตนะคะพี่มิ้น 5/2มีธัญรัตน์โคกเกษมเพิ่มมาคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
อุ้งกี้ค่ะน้องอุ้งกี้ค่ะ
อุ้งกี
ค่ะ
อุ้งกี ชื่ออ่านยากดี
ครูครับมีเด่นพงษ์ด้วยครับ
เด่นพงษ์เด่นพงษ์ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
จูจู
ชื่อบีมค่ะบีม
อ๋อบีม
หนูอยู่ห้องครัว
โอ้ เลิฟเลิฟยาโนวิทข้าวฟ่างมัดหมี่ อุ้งกีบีมนะคะ แล้วก็ครูเบียร์นะคะ
เหมือนเมโลดี้เลยอะ
5/2มาเยอะมาก 2 4 6 8 รวมครูเบียร์เป็น8นะคะ 5/1ไม่มีเลยใช่ไหมลูก ไม่มีเพิ่มแล้วนะ
พี่มิ้นมีไมตี้คนหนึ่งนะคะไมตี้
มีไมตี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาคงไม่เป็นไร
ไมตี้ มีไมตี้ไมตี้
ครับผมไมตี้ครับไมตี้อยู่ป.5 นะครับ
โอเคครับ เราซื้อเขียนให้แล้วครับ โอเค เขียนหรือยังประโยคนี้เนี่ย นี่ เนี่ย你家有些什么人เขียนหรือยังคะ
เขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้ว
เขียนแล้วค่ะ
โอเค งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ถ้างั้นน่ะ
ครับ
วันนี้ อย่างที่เราบอกก็คือ เขาอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านให้เราซื้อฟังสิ
วอเตอร์เจียถิง
我的家庭 อันนี้มันไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะลูกว่า 我的家庭ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉันมีใครบ้าง เราจะเปิด คนแรกคือ คนนี้คือ คุณปู่
คุณปู่
หรือคุณตาเนาะ ถ้าบ้านใครมีคุณปู่หรือคุณตา ก็ให้เขียนลงไปในสมุด แต่ถ้าไม่มีอยู่บ้านด้วย ก็ไม่ต้องเขียนนะลูก คุณปู่เราจะออกเสียงว่า
ครับ
เยเย่
เย่เย่
เยเย่ เยเย่ นี่เยเย่
เย่เย่
ใครมีคุณปู่ฝึกออกเสียงให้ถูกนะ เราซื้อจะได้ เวลาเราซื้อถามจะได้ตอบถูกเนาะ
เย่เย่
เยเย่ เยเย่
เย่
เย
อ๋อ
วาวาอยู่ห้องไหนนะวา
เย่เย่
เยเย่ ต่อมา ถ้าเป็นคุณตา เราจะเรียกว่าไหว้กง ไหว้
ไหว้กง
กง ไหว้กง
ป่ายกง
ไหว้กงนะคะไหว้กงถ้าใครมีคุณตา ก็จำให้ได้ว่ามันออกเสียงว่าไหว้กง เดี๋ยวเราซื้อจะถามตอนท้ายคาบเนาะไหว้กงไหว้กง เขียนไปด้วยเขียนลงไป ใครมีคุณปู่ที่อยู่ที่บ้านด้วยเขียนคุณปู่ ใครมีคุณตาเขียนคุณตา ใครที่ไม่มีคุณปู่คุณตาอยู่บ้านด้วยก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยู่แบบกับคุณแม่คนเดียวหรือคุณพ่อคนเดียวเนี่ยสบายเพราะได้เขียนแค่คนเดียว
โอ้ครู
ปู่กับจูปู่กับย่า
เสีย เราซื้อตามผมเพิ่ง
พ่อแม่
ใครอยู่บ้านเยอะหน่อยก็จะลำบากเขียนเยอะหน่อยนะลูก
น้อง พี่ ยายโอ้โหเยอะมากเลย
ตาผมเพิ่งเสียครับพี่อยากจะบอกเลย เฮ้ยหนังดี
เขียนนะเย่เย่ไหว้กงเย่เย่ไหว้กง
เหย่เหย่ไหว้กง
ใครมีเย่เย่เขียนเย่เย่ใครมีไหว้กงเขียนไหว้กงนะคะ
ไม่กงไม่กงไหว้กง
5/1ไม่มีเพิ่มเลยเหรอลูก
ไม่รู้ครับ
ตอนแรกนึกว่าจะเพิ่มสักกับคน
มีนะแก้มบุ๋มอ่ะแก้มบุ๋มก็อยู่ห้อง5/1ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าแก้มบุ๋มไม่เห็นตอบเราซื้อเลยอ่ะ
โดดเรียน
ทำไมเขาไม่ตอบคะเขาเกลียดเราซื้อเหรอ หืมแต่ในเนี้ยคนเยอะนะ ที่แบบเหมือนเข้ามาแล้ว เข้ามาในเนี้ย20คนถ้าไม่รวมครูวิวกับครูเบียร์ก็
20
แล้วก็ไม่รวมเราซื้อก็17คนใช่ไหม ก็17คนแต่ตอนนี้นับได้ไม่ถึง10คนเอง2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14คนขาดอีก6คนแสดงว่าคนที่มาก็คือ เปิดเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ฟังใช่ไหม ถึงไม่ได้ยินที่เหล่าซื้อพูดหรือว่าเพื่อนเปิดไมค์ไม่ได้ใครเปิดไมค์ไม่ได้แจ้งเหล่าซื้อด้วยนะคะเหล่าซื้อจะได้รู้เนาะ ใครเข้ามาใหม่รายงานตัวด้วยนะคะคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ
ครับ
หนูค่ะ
ก็เราชื่อ
ชื่ออะไรคะ
ผมเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้
ชื่ออะไรลูก
ว้าครับ
อ๋อวาอยู่5/2ไหม
สาม
3
สาม
อ๋อ5/3ห้องครูวิวเนาะ
เราซื้อคะ
คะ
หนูเข้ามา ก่อนว่าแป๊บหนึ่งค่ะ
ชื่ออะไรลูก
อภิชยา
อภิชยา
ประพิชยาชื่อเล่นว่าอะไรคะ
โมเนียค่ะ
อ๋อโมเนียอยู่ห้องไหนนะคะ
โมเหนียง
5/3
โมเนีย
แกก็เรียกฉันดีๆหน่อยสิอีเปิด
เราซื้อสอนหลายห้องเราซื้อก็อาจจะมีจำชื่อผิดถูกบ้างนะลูกโมเนีย
เหนียงเหนียง
ทำไมต้องให้ครูวิวไปตามใช่ไหมถึงมาเนี่ย5/3ฮึ
เพิ่งทำวิทยาศาสตร์เสร็จครับ
เอาทำโอ้
กูทำเสร็จแล้วเหรอก้าวหน้า
เออ ไม่พักเที่ยงเลยทำกันบ้านอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับครู
อ่า
เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้
อ้าว อืม โอเค เขียนเย่ๆกับไหว้กงเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเราซื้อขอไปต่อนะ เราจะได้
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าคืออะไรคืออะไรนะตอนเนี้ย
ตอนนี้งานก็คือ ถ้าสมมุติว่าใครเข้ามาก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องครอบครัวของฉันนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ ก็คือเราซื้อจะให้เขียนว่าที่บ้านมีใครบ้างเป็นภาษาจีนมาส่งนะ
โอ้สบายครูเดี๋ยวผมไปหาใน Google เอาก็ได้
ต้องเขียนในนี่ด้วยนะ เขียน จะเหมือนกับของเราซื้อไหมต้องดูด้วย
ไม่ทันเร็ว
จะเหมือนกับของเราซื้อไหมต้องดูด้วย แล้วก็ มันจะมีประโยคคำถามประโยคคำถาม เดี๋ยวเราซื้อ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูในนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราซื้อจะส่งเอาคลิปลง YouTube แล้วเด็กๆไปเปิดดูได้นะคะ คนที่ตามไม่ทัน
ครับผม
ต่อไป ใคร
ผมไปอ่านใน Google เอาดีกว่าไม่เอาหรอก
ที่บ้านมี คุณย่าคุณยายคะ
มีครับ ผม
YouTube ครูชื่อว่าอะไรครับครู
คะ
YouTube ครูชื่อว่าอะไรครับครู
เดี๋ยวเราซื้อจะค่อยส่งไปให้เนาะหลังจากที่เราเรียนเสร็จ
ครับ
เราซื้อยังไม่ได้เอาลงค่ะ เราเรียนก่อน เราซื้ออัดคลิปเนี่ยตอนนี้เราซื้อก็กำลังอัดคลิปอยู่นะ
ครับ
ถ้าใครมีคุณย่าเราจะออกเสียงว่าหน่ายนายหน่ายนาย หน่ายนายใครมีหน่ายนายก็ให้เขียนหน่ายนายลงไปนะคะ ใครมีไหว้ผัวก็ให้เขียนไหว้ผัวไหว้ผัวคือคุณยาย ใครที่อยู่กับหน่ายนายก็เขียนหน่ายนายใครที่อยู่กับไหว้ผัวก็เขียนไหว้ผัวลงไปนะคะ
ว่า
ไหว้ผัว ไหว้ผัวผอ ผอผอพึ่ง ไม้จัตวาสระอ ไหนนายกับไหว้ผัวไหว้ผัวเขียนยากไหมลูก
ไม่ครับ
โอ้ไม่ยากโอ้สุดยอดเลย
ไม่ค่ะแต่อ่านยาก
<laughs> ไหว้ ผัว อาจังเปิงหลุดนะเนี่ยเข้าเข้าออกออกใหญ่เลย ไหว้ผัวเขียนแบบนี้นะคะ
ไหว้ผัว
เออไม่ใช่สิ ใหญ่ไปเขียน อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้
ไหว้
ไหว้ผัว
เขียนตั้งสองบรรทัดเนี่ย
ภาษาจีน
ใช่ต่อมานายนายเขียนแบบนี้ นาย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  นายนายคือใครนะคะ
คุณย่า
คุณย่า
ยากครับ
คุณย่า
คุณย่าเนาะแล้วไหว้ผัวล่ะ
ไหว้ผัวคุณยาย
คุณยาย คุณยาย
คุณยายโอเค เสร็จแล้วบอกนะคะเสร็จแล้วบอกเนาะ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
การ ค่ะสอบป.5 เราจะสอบประมาณว่า เราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วนะมีใครจำได้บ้างคะ พยัญชนะพินยินเรียนไปยังพยัญชนะปัวพัวโมฟัว
เรียนแล้วค่ะ
เรียนแล้วครับ
เรียนแล้วเรียนแล้วเราจะถามนะว่าพยัญชนะตัวนี้อ่านว่าอะไรนะลูก ถามพยัญชนะพินยินอีกรอบ เพราะว่าทุกคนต้องอ่านให้ได้นะคะพยัญชนะพินยินแล้วก็ มันจะมีคลิปเสียงเราจะถามว่าหน่ายนายแปลว่าอย่างไรหน่ายนายแปลว่าอย่างไรประมาณนี้ ถามเกี่ยวกับครอบครัว ถามเกี่ยวกับครอบครัว
ทำทรงหน้าม้า
ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะเขียนไปเลยนะลูกเขียนเสร็จแล้วบอกเราซื้อนะเราซื้อจะพาไปคนอื่น
เสร็จแล้วครับ
อ้าวเสร็จแล้วเปลี่ยนแล้วนะถ้างั้นอ่ะ ไหนนายกับไหว้ผัวใครมีไหนนายเขียนไหนนายลงไปในสมุดเนาะใครอยู่กับไหว้ผัวก็เขียนไหว้ผัว
ผมมีแค่สองคน
อ๋อมีแค่สองคนอ๋อสบายเลยสิ
มีคุณปู่กับคุณย่า
เหมือนเมื่อวานน่ะเราชื่อสอนห้องนึงเนาะแบบ มีอยู่แค่กับไหว้ผัวอยู่แค่กับไหว้ผัวสองคนเขาก็สบายเขียนคำเดียวจบเลย <laughs> เพื่อนเขียนคำเดียวจบเลยอ่ะ
เขาเขียน
บา
ต้องจริงใจนะคะลูกอยู่กับใครก็เขียนกับคนนั้นนะ
คำจบเลย ผมอยู่กับแม่อยู่กับพ่อผมทำงาน
ต่อ อืม ก็ต้องเขียนด้วยนะลูก เพราะว่าแม่แค่ไปทำงานแม่ไม่ได้ไม่อยู่ด้วยนะคะ แค่ไปทำงานเฉยๆต่อมา ป้าป่ะป้าป่ะ
มาละ
ป้าป่ะมามา
ป้าป่ะคือใคร ใครใครอยู่กับป้าป่ะก็เขียนลงไปป้าป่ะ
พ่อ ผมครับครู
เราซื้อจะถามว่า ป้าป่ะแปลว่าอย่างไรเราซื้อจะอัดคลิปเสียงแล้วก็มีโจทย์ไปให้เนาะ
อือ
ประมาณนี้ แล้วก็ให้เด็กๆทำ จะเริ่มออกข้อสอบแล้วเนี่ย
ที่สอบเยี่ยเหรอ
เราซื้อจะออกข้อสอบง่ายๆ ทุกคนจะได้ทำได้
เออผมไม่อยากทำ
ทำไมไม่อยากทำคะ อยากติดสูงใช่ไหมคะ
ไม่ครับครู
<laughs> ยังจำคำว่าชื่อได้ไหม คำกริยาครั้งที่แล้วมีใครยังจำได้ไหมคะ
ทำได้
ไม่รู้ครับ
จำได้ไหมลูก
ครับทิวครับ
จำได้เนาะโอเค เราซื้อก็จะออกคำว่าชื่อนี่แหละชื่อ กินข้าวพูดว่ายังไง อันนี้ก็ต้องรู้นะ กินข้าว พูดว่าอะไร
ครับ
ชื่อฟ่านก็ชื่อฟ่านเนาะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ไม่ยากหรอกซื้อออกไม่ยากหรอกซื้ออยากให้ทุกคนทำได้เต็มหมดนะคะ
หนึ่งเลย
ลักษณะนาม ลักษณะนามมีคนส่งมายังเนี่ยฮะคำลักษณะนาม มีใครทำการบ้านลักษณะนามหรือยังคะ
ใครมีครอบครัวนิดเดียว
ถามเรื่องกินข้าว กินข้าวภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ
ชื่อ
ชื่อฟ่าน ชื่อฟ่าน
ครับ
ต่อมา คำลักษณะนาม ลักษณะนามไปเปิดดูนะ ที่ครูเขาเคยส่งให้อ่ะคำลักษณะนาม ใครมาอีกณัฐวรา เด็กๆคะ ก็คืออย่าเปิดไปแอปอื่นเนาะ มันจะเข้าๆออกๆนะคะ
ครับ
คำลักษณะนามมีอะไรบ้างนะ ดินสอใช้คำลักษณะนามว่าอะไร ดินสอ
ดิน
จือ จือ ก็ไปดู จดไว้นะเดี๋ยวเราซื้อแจ้งอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวพอสอนเสร็จก่อนป้าปะ ใครอยู่กับป้าปะเขียนเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ ต่อมา มามา มามาใครอยู่กับมามาเราจะเขียนให้ดูมามาเขียนแบบนี้ เขียนเหมือนไหนนายเลยตัวแรกอ่ะ แล้วก็แบบนี้ นี่ นี่ มามา มามา ข้อสอบจะมีทั้งหมด20ข้อ
ว้าว
20ข้อ
เสียงอะไรนั่น
เอ็งเอ็ง
พยัญชนะพินยินจะมีเยอะหน่อยนะ เราซื้อก็จะออกเหมือนเดิม
โอ้โห
เพราะว่าเด็กๆยังจำไม่ได้ ไปท่องพยัญชนะพินยินมาด้วยนะคะ
ยัง
B อ่านว่าอะไร P อ่านว่าอะไร B อ่านว่าปัว P อ่านว่าพัว ชัชนัน5/1ชัชนัน5/1ชื่อเล่นว่าอะไรคะ
เปครับ
เป๊ก เป๊กทำไมเป๊ก เป๊กเพิ่งมาเหรอลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เป๊ก เป๊กมีเพื่อน5/1อีกไหมเป๊กดูให้เราส
ดูพี่โน
ิ
มีครับ มีครับ
มีใครอีกครับ
ดูพี่โนหวีผมยัง
มี
ฮะ
ริวจิครับ
ริวจิ
ริวจิไดมอนด์ตูนตั้มครับ
เราทำอะไร
ริวจิ
ไม่รู้
ไดมอนด์ ตูนตั้ม
เล่นคอม
โอ้เยอะแล้วนะนี่5/1ทิวเจียไตเป๊กริวจิ ไดมอนด์ ตูนตั้ม ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เป๊ก หัวหน้าห้อง5/1นะคะ
แตกหนึ่ง
<laughs> มาเขียนเสร็จยัง ตอนนี้สิ่งที่เราซื้อให้ทำก็คือที่บ้านของเด็กๆมีใครอ่ะ ก็ให้เราเขียนบุคคลนั้นลงไปเนาะ เราซื้อจะเปิดทีละสไลด์ ถ้าสมมติเราอยู่กับคุณแม่ก็ให้เราเขียนมาม่าลงไป ถ้าอยู่กับคุณพ่อก็ให้เขียนป้าปะลงไป อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
หรือว่าถ้าไม่ทันไปเปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะเอาคลิปนี้ลง YouTube เนาะที่เราเรียนกันวันนี้ มาม่าเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ ต่อมาใครอยู่กับเกอเก๋อใครที่บ้านอยู่กับเกอเก๋อบ้าง
เพิ่งไปเก็บ
เกอเก๋อใครที่บ้านอยู่กับเกอเก๋อบ้าง
ไว้
ผมไม่ได้อยู่ครับ
<laughs> ถ้าไม่มีเกอเก๋ออยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องเขียนนะคะ ถ้ามีก็ค่อยเขียนเนาะ
อืม
ครับครู
ผมไม่
เคเคเคโรชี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 
เกอเก๋อเกอเก๋อ
ก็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 
เสร็จยังเกอเกอเขียนง่ายมากคำนี้ เขียนแบบนี้นะลูกเกอแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนมาอย่างนี้ แล้วก็ปิดข้างล่าง แล้วก็กล่องสี่เหลี่ยมอีก แล้วก็แบบนี้ นี่ นี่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 โอเคไหมยากไหมลูก
นะครับ ไม่ยากครับ
อ๋อไม่ยากเลย ถ้างั้นเราซื้อผ่านแล้วนะ ไม่น่ายากคำนี้ ใครอยู่กับเกอเกอก็เขียนนะ ใครไม่มีเกอเกอก็ไม่เป็นไรอ่ะต่อมา อันนี้คือใครคะ ดูจากรูปภาพแล้ว
น้องชาย
ตี้ติตี้ติใครมีตี้ติอยู่ที่บ้านก็เขียนลงไปนะลูก
ครูขาเจ๊กล้วยไม่เห็นมาเรียนเลยค่ะ
ใครนะคะ
แจ็คกล้วยค่ะ
เออจะกลัวไปไหนเนาะ
หนูคุยกับแจ็คกล้วยอยู่เนี่ยค่ะแจ็คกล้วยมันไม่เข้าเลยค่ะ
เออจะกลัวไม่อยากได้คะแนนไงลูกเราซื้อกำลังคิดอยู่ว่าชื่อห้าข้อห้าข้อหนึ่งสองสามสี่
The Boss Baby เหรอครับครู
หนึ่งใช่
แสดงว่าเราชอบดูมันแน่ๆเลย
ผมก็เคยดูอยู่ครูเด็กพูดได้
ผมดู ผมดูไม่ถึงครึ่งเรื่องครับผมก็ปิดแล้วแล้วผมก็
เสร็จยังตี้ติตี้ติเสร็จยังลูกตี้ติเขียนแบบนี้อ้าวอ้าว
The Boss Baby
ครูเพื่อนแจ็คกล้วยมันไม่เชื่อหนูว่าหนูบอกครูอ่ะ
เบบี้
<laughs> ตี้ติเขียนแบบนี้นะคะ
คนมาทะเลาะกัน
ตี้ติเขียนยากไหม
ไม่
ไม่ยากต่อมา ต่อมาตี้ติค่ะตี้ติต่อมาใครมีเจียเจียอยู่ที่บ้านบ้างคะ ใครอยู่กับเจียเจียบ้าง ใครมีเจียเจียอยู่ที่บ้านบ้าง ก็เขียนลงไป
หนู
เจียเจียเขียนแบบนี้นะ เจียเจีย เจีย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 เนาะ
แม่นอนหลับก่อนก็ได้นะ เชีย
กระซิบอะไรกันกระซิบอะไรกัน <laughs> โอเคเราซื้อออกข้อสอบแล้วได้ละได้ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียวเจเจียเขียนเสร็จยังคะเจเจีย
ยังครับครูใกล้เสร็จแล้วครับครู
เขียนเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับครู
อีกคนนึงครับครูเขายังไม่เขียนยังไม่เสร็จครับครู
กระซิบอะไรกัน
อะไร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 ซื้ออะไรกันอะ
จะทำ ASMR เหรอ
เราคิดอะไรกันอยู่นั่นน่ะ
ไม่มาก็ได้นะครับ
เคยมีครั้งหนึ่งเราซื้อสอน ILP 6 เนาะแล้วแบบ เราซื้อก็คิดว่า ปิดไมค์แล้วเราซื้อแอบกินขนมใช่ไหมให้พักตอนนั้นให้เด็กพักแล้วเราซื้อแอบกินขนม ก็คือ แต่จริงๆเราซื้อลืมปิดไมค์ก็คือได้ยินทั้งเสียงแกะถุงแล้วก็เสียงเคี้ยว กรุบกรับกรุบกรับ คือต้องทำ ASMR ให้เด็กดูเลย
อืม
เด็กหิวเลยนะเนี่ย
เด็กหิวเลย
หิวไปตามๆกัน
ไม่ว่าผมขโมยบ้านกินขโมยอาหารกินกระโดดตบพิซซ่าผมตบผมอดกินเลย
<laughs> เจเจียเจเจียเจเจียเสร็จแล้วเสร็จยังลูกเจเจีย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วต่อมาใครมีเม่ยเหมยอยู่ที่บ้านบ้างใครมีเม่ยเหมยอยู่ที่บ้านบ้างคะเม่ยเหมย เม่ยเหมย
ไม่เหมย
เม่ยเหมยใครมีเม่ยเหมยอยู่ที่บ้านก็เขียนลงไปนะลูกเม่ยเหมยคำนี้ออกเสียงว่าเม่ยเหมย
ครับ
เม่ยเหมย
คือจะมี
ใครที่มีคนอยู่ที่บ้านและเขียนลงไปแล้วจำให้ได้ด้วยนะว่ามันอ่านว่าอะไรเราจะถามนะคะ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ
นี่แหละหมดแล้วเสร็จแล้วง่ายไหมงานวันนี้
ง่ายครับครูง่ายมาก
ที่เรียนวันนี้ง่ายไหม
ง่าย
มากครับครู
ง่าย
ไม่ถึง
นั่นแหละ
เหรอคะ ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ค่ะแค่นี้หมดแล้ว แล้วก็เป็นคำถามว่า你家有些什么人เนาะแล้วก็ให้เราตอบว่า ให้เราตอบว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีใครบ้างเขียนลงไปในสมุดนะคะ คนที่ไม่ได้ทำนี่การบ้านจะอยู่นี่นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ดูตามคลิปนะการบ้านจะอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเคครับ
จะอยู่ข้างหลังท้ายคลิปเลยเนาะ
น่าสน
คนนั่นแหละ เราซื้อก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไม่ใช่นะ อันนี้เราซื้อสอนออนไลน์นะคะ ปิดการสอนออนไลน์ก่อน เดี๋ยวเราจะมาถามกันต่อ โอเค บันทึกคลิปก่อน เด็กๆยังไม่ต้องบอกนะคะ เรายังไม่เรียนยังเรียนไม่จบนะคะ ปิดการสอนออนไลน์ที่จะอัพคลิปเฉยๆนี่การบ้านนะคะ เด็กๆการบ้าน การบ้านของคนที่ไม่ได้เข้าเนาะ